สวัสดีครับ พบกับผมอำนวยวาจันดีนะครับ กับช่อง YouTube ราชมัล GUN เองและเพจ Facebook ราชมัลเช่นเคยนะครับ สำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ อ่าก็จะว่ากันต่อเนื่องด้วยอาวุธปืนลูกซองสั้นนะครับลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ทะเบียนนำจดกระบอกนี้นะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมกับพิยุทธได้ไปทำการ รีวิวแล้วก็ยิงทดสอบให้ท่าน ดูกันแล้วนะครับ ให้ท่าน เอฟ ซี ท่านผู้ชมดูกันนะครับยิงกันไปก็ประมาณสักคนละนัดสองนัดกับพิยุทธเนี่ยครับแล้วก็รวมทั้งยิง ทดสอบยิงทดลองไปด้วยนะครับตอนแรกนะครับก็ แต่จะไม่ว่ากันถึงตัวปืนเป็นหลักนะครับจะว่ากันที่เรื่องของกระสุนนะครับ ก็สำหรับในส่วนของกระสุนที่ยิงไปในครั้งที่แล้วนะครับผมใช้กระสุน เอส บี นะครับ เอส แอนด์ บี นะครับของเช็คเป็นกระสุนตัวนี้เลยนะครับ ที่นำไปยิงทดสอบเนื่องจากว่า คลิปก่อนหน้านู้นนะครับประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แล้วที่ผมกับพิยุทธเคยรีวิวลูกซองพกสั้นไปแล้วหนึ่งกระบอกนะครับก็คือใช้กระสุนตัวเดียวกันนะครับที่ยิงนะครับแล้วก็นำกระสุนตัวเดียวกันเนี้ยมายิงกับอาวุธปืนกระบอกนี้นะครับเนี่ยกระบอก ที่ยิงไปแล้วนะครับ เพื่อจะให้ดูว่า recoil เป็นยังไงนะครับสำหรับกระสุนชนิดนี้ เมื่อยิงจบมาแล้วนี่ครับผมก็มีความรู้สึกมานั่งวิเคราะห์คิดว่าเอ๊ะกระสุนตัวเนี้ย มันมีความแรงมากกว่ากระสุนมาตรฐานของไทยเราหรือไม่นะครับทั้งๆที่ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ปลอกทองเหลืองปลอกฐานทองเหลืองของเขาที่อยู่ด้านนอกเนี่ยก็มีกระสุน มีขนาดที่ว่าความสูงนะครับไม่สูงมากเท่าไหร่ก็น่าจะอยู่ในกระสุนขนาดมาตรฐานผมก็เลยนำ กระสุนของไทยอาร์มนะครับมาไทยอาร์มนะครับเป็นกระสุนที่ว่าเก่านิดนึงล็อตเก่านะครับนำมาเปรียบเทียบกันดูนะครับเนี่ยครับ ความสูงเขานะครับ อ่า ดูกันนะครับ ฐานทองเหลืองนะครับของไทยอาร์ม นะฝั่งขวานะครับฝั่งขวาของท่านผู้ชมนะครับอ่าเป็นของไทยอาร์มส่วนฝั่งซ้ายของท่านผู้ชมเนี่ยครับจะเป็นของลูก เอส แอนด์ บี ที่ผมใช้ทำการยิงทดสอบจะเห็นว่าลูก เอส แอนด์ บี นะครับ เนี่ยครับลูก เอส แอนด์ บี ฐานปลอกทองเหลืองด้านนอกเขามีขนาดที่ต่ำกว่านะครับแต่ว่าลูกไทยอาร์ม นะครับจะมีฐานปลอกทองเหลืองด้านนอกสูงกว่ากันเล็กน้อยนะครับแต่เท่าที่ผมเคยยิงทดสอบมา ลูกไทยอาร์มนี่ครับยังไม่ได้ยิงทดสอบกับปืนลูกซองสั้นเลยนะครับแต่ก็ยิงกับลูกซองยาวมาผมรู้สึกว่าลูกกระสุนของไทยอาร์มเนี่ยครับล็อตเก่าเนี่ยจะยิงได้นิ่มพอสมควรครับนิ่มกว่าลูก bullet แล้วก็ ลูกนี้ผมก็เคยเอาไปยิงกับปืนลูกซองยาวเช่นกันผมรู้สึกว่าลูกนี้ครับจะยิงมีความรุนแรงหรือว่าแรงเตะมากกว่ากระสุนของไทยอาร์มนะครับผมก็เลย จะนำปลอกกระสุนที่ยิงแล้วมาผ่าวิเคราะห์ให้ดูกันนะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับเคยก็ต่อเนื่องนะครับจากครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับอาวุธปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์นะครับทะเบียนนำจดปีหนึ่งแปด กระบอกนี้นะครับ ความสวยงามต่างๆ รายละเอียดผมรีวิวไปคร่าวๆแล้วนะครับ จาก การนำไปยิงทดสอบนะครับ ยิงทดสอบ นะครับ ระบบปฏิบัติการก็เรียบร้อยดี แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือ เมื่อยิงไปแล้วนะครับ ผมยิงไปทั้งหมดจำนวน สี่นัดนะครับ จำนวนสี่นัดยิงทดสอบด้วยยิงลงถ่ายคลิปไปด้วยนะครับสี่นัด ตอนแรกนะครับ ระยะรอยต่อของเขานี่จะคือสนิทเลยครับ สนิทเปี้ยเลย ตอนนี้ก็มองดูมันก็ยังสนิทดีนะครับ แต่ว่า มันมีระยะ นิดนึงนะครับ ก็คือเนี่ยครับระยะที่อันนี้เป็น กระดาษนะครับ กระดาษบิลค่าไฟเรานี่ครับบางๆนะครับ บางรู้สึกจะบางกว่า เอ สี่ เล็กน้อยนะครับ ใช้สอดเข้าไปตรงช่องว่างนะครับเนี่ยครับ ตรงรอยต่อรอยหักเนี่ยครับ สามารถสอดลงไปได้นะครับ นี่คือระยะที่เขายืด ยืดออกมาจากการยิงไปสี่นัดนะครับ จริงๆแล้วมันก็แทบแทบจะไม่ยืดหรอกนะครับ แล้วก็มันแน่นมากนะครับ เอ สี่ เนี่ยสอดสอดแทบไม่ลงครับเพราะมันตึงก็ลองใช้กระดาษบางแบบนี้ครับ แล้วมันก็ ตึงนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่มันหลวมนะครับเนี่ยฮะเคาะกระดาษมันก็ยังไม่หลุดออกนะครับ แต่ก็ทำให้เกิดข้อคิดว่ากระสุนที่เรายิงเนี่ย มันมีความแรงกว่าปกติ มาตรฐานทั่วไปอยู่เล็กน้อยบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเทียบกับลูกไทยเรานะครับอ่าผมก็เลยมาวิเคราะห์ดูนะครับอ่า อันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะครับ เมื่อกี้นี่เคลียร์แล้วอ้าวปืนวางไว้ก่อนครับ โอเคครับ นี่นะครับกระสุนที่ใช้ยิง คราวที่แล้วทั้งหมดจำนวนสี่นัดนะครับ ก็เป็นลูก เอส แอนด์ บี นะครับ นะครับ เอส แอนด์ บี ของเช็คนะครับ เป็นลูกนอกนะครับ อ่าก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะกระสุน เอส แอนด์ บี เนี่ยมันมีความแรงนะครับ มากกว่ากระสุนไทยเราหรือเปล่าอ่า นะครับ ก็เลยลองยกส่องดู ก็จะเห็นว่าตรงนี้ผมคิดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นหมอน นะครับ มองดูกับแสงนะครับ ตรงนี้มันจะสะท้อนมองไม่เห็นนะครับ ก็เลย นำมาผ่าเอาปลอกเขามาผ่าดูนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือปลอกของ เอส บี ที่ยิงไปแล้วนะครับ นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ จะเห็นว่ามันแรงอัดของเขาทำให้เป็นเส้นก็คือรอยเดียวกับในลำกล้องนะครับ ผิวลำกล้องของเขานะครับ จะให้ดูในลำกล้องอีกทีนึง ลำกล้องที่ผมเคยรีวิวไปแล้วว่ามันเป็นรอยเครื่องมือนะครับ รอยเครื่องมือตอนที่เขากัดเจาะมาตอนทำลำกล้องเครื่องมือในสมัยสักสี่สิบปีที่แล้วสี่สิบกว่าปีนะครับ นะครับ เมื่อยิงไปแล้วมันก็ทำให้เกิดแรงดันสูง แรงอัดสูง นะครับนะก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับ ที่อัดออกไป นะครับ แต่ก็คัดปลอกเด้งปกตินะครับ ก็หมายความว่าลูกนี้มีความแรงพอสมควร ส่วนนัดนี้ เป็นปลอกกระสุนของไทยอาร์มนะครับ ที่ยิงจากปืนคนละกระบอกก็คือยิงจากปืนลูกซองยาวออโต้ไซก้าของผมนะครับ แต่ว่าเป็นปลอกเก่าที่เก็บไว้ มองดูเผินๆจะเห็นว่าฐานทองเหลืองของลูกไทยอาร์มสูงกว่านะครับ อย่างที่ชาวบ้านหรือหลายๆท่านเข้าใจว่าปลอกทองเหลืองที่สูงกว่าจะมีความแรงของดินขับที่สูงกว่านะครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกบางคนบางคนเรียกกันว่า ลูกหนึ่งแรงแรงครึ่งสองแรงหรือว่าครึ่งแรงอะไรเนี้ย สมัยก่อนเขาจะมองจากฐานทองเหลือง แต่ตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่ามองจากฐานทองเหลืองไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ดูกันชัดๆผมเอาลูก ที่ยิงแล้วนะครับของ เอส แอนด์ บี นะครับที่ยิงทดสอบไปแล้วนะครับที่ผมบอกว่าทำไมมันแรงเตะมัน recoil มันสูงยังเลยนะครับ พอมาผ่าออกดู ด้านในของเขานะครับก็คือพลาสติกนะครับฐานพลาสติกสีขาวที่ใช้ รองรับดินดินปืนนะครับอ่าดินปืนที่เขาจะใส่มานะครับก็ดินปืนก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็หมอนของเขา นะครับที่ผมดูหมอนของเขาจะเป็นเหมือนเป็นกระดาษอัดนะครับกระดาษอัดมาจะไม่ใช่เป็นพลาสติก buffer ถ้าลูกของไทยเราล็อตหลังๆนะครับถ้าเรามองเห็นลูกที่มันเป็นสีปลอกสีขาวใสๆจะมองเห็นว่า ฐานเขาจะเป็นเหมือน buffer หยุ่นตัวได้เล็กน้อยนะครับอ่ามันจะเป็น ช่องๆนะครับแต่อันนี้เขาเป็นหมอนแบบใช้เหมือนกระดาษอัดมาค่อนข้างแน่นมันก็เลยทำให้แรงเตะถอยหลังเนี่ย มันก็เพิ่มมากตามไปด้วยโดยเฉพาะดินขับที่ก็ใส่สูงมากว่าปลอกทองเหลืองที่เรามองไม่เห็นเมื่อมันอยู่ด้านใน นะครับก็เท่ากับว่าดินขับเขาสูงพอสมควรเลยนะครับ สูงกว่าฐานปลอกทองเหลืองก็คือแรงนั่นเองครับ นะครับ อันนี้ก็คือที่ผมมาเปรียบเทียบผ่าเช่นกันอันนี้ที่ผมบอกว่าก็คือลูกไทยอาร์มเห็นไหมครับปลอกทองเหลืองสูงกว่าแต่ดูด้านในครับ ฐานพลาสติกของเขา เห็นไหมครับขาวๆ ที่รองรับดินปืนนะครับก็จะอยู่ประมาณนั้นหรืออาจจะสูงกว่าเล็กน้อยแต่ไม่เกินไม่เกินฐานปลอกทองเหลืองด้านนอกแน่นอนครับลูกของไทยเราส่วนมากจะใส่ดินปืนมาไม่เกินฐานปลอกทองเหลืองด้านนอกนะครับไม่เหมือนกับลูกนอก ลูกที่มาจากเมืองนอกครับ ยุคหลังๆก็คือเทคโนโลยีในการผลิตพลาสติกเขาค่อนข้างจะมีคุณภาพแล้วก็บ้านเขาก็ไม่ได้มีความเชื่อเก่าๆเหมือนบ้านเรานะครับว่าให้ดูจากฐานทองเหลืองนะครับเขาก็เลยพัฒนาไปไกลแล้วนะครับแต่ลูกของไทยเราในบ้านเราเนี่ยผมสันนิษฐานว่า ตามชนบทหรือหลายๆท่านยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องฐานทองเหลืองด้านนอกดีครับเป็นตัววัดความปริมาณความสูงของดินขับที่อยู่ด้านในนะครับเขาก็เลยทำประมาณนี้ แล้วถ้าสังเกตนะครับเห็นไหมครับปลอกพลาสติก ตัวสีแดงนี่นะครับ ของ เอส แอนด์ บี นะครับของนอกของเขาจะหนากว่านะครับหนากว่าชัดเจนนะครับ หนากว่ายิ่งเฉพาะช่วงโคนนะครับช่วงโคนเนี่ยเห็นไหมครับ ของเขาจะหนา นะครับแล้วก็ขึ้นไปช่วงปลายก็จะบางลงนิดหนึ่งแต่ก็ยังหนาอยู่นะครับส่วนของไทยเราเนี่ยครับ บางเฉียบเลยนะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมลูกในเมืองไทยเราถึงเบากว่าแล้วก็ใส่ดินขับได้น้อยกว่าส่วนลูกของเมืองนอกเขา ก็จะใช้ดินขับสูงกว่าฐานปลอกทองเหลืองนะครับเนื่องจากว่าพลาสติกเขาค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ระมัดระวังให้ดีกันนะครับถ้าใครที่มีอาวุธปืนลูกซองสั้นที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่จะนำไปลองยิงดู นะครับก็ถ้าจะให้ชัวร์นะครับเพื่อถนอมปืนถนอมมือของเราแล้วก็ลดอันตรายต่างๆที่อาจเกิดตามขึ้นมาก็ให้ทำการผ่าดูเลยครับผ่าดูดินขับข้างในเลยครับเปรียบเทียบเลย เราดูจากปลอกฐานทองเหลืองถ้าเกิดมันไม่เกินก็ตามนั้นเลยครับสามารถยิงได้สบายใจอุ่นใจนะครับตรงนี้ก็ เป็นที่เอามา แนะนำให้ดูกันนะครับ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ คราวหน้าผมจะนำไปยิงผมก็จะต้องทำการผ่าดู ดินขับแล้วก็ฐาน บรรจุดินขับข้างในก่อนนะครับ ให้ดูให้ชัดเจนนะครับ เพื่อความปลอดภัยโอกาสต่อไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ